เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ตรวจเส้นทางยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และสวยงามเลี่ยงเมืองลพบุรี เตรียมความพร้อมก่อนเปิดให้บริการ ใช้เป็นของขวัญปีใหม่ปลายปีนี้ครับ นายเฉลิมยศภูยอดยิ่ง วิศวกรที่ปรึกษาโครงการก่อสร้างทางคู่สายเหนือลพบุรีปากน้ำโพ พร้อมด้วยนายเชิดสกุลบัวขาว วิศวกรกำกับการกองแบบแผนรถจักร นายวิรัตน์สมีแจ่ม หัวหน้ากองจัดการเดินรถเขต 3 นายดำรงเกียรติสุมาจักร นายสถานีรถไฟลพบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่นั่งรถไฟขบวนพิเศษที่ 1361/1362 เพื่อทดลองตรวจสอบเขตโครงสร้าง ในเส้นทางสายเหนือ โครงการทางคู่เลี่ยงเมืองช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม ซึ่งเส้นทางดังกล่าวมีระยะทางยาวประมาณ 29 กิโลเมตร ในการทดลองครั้งนี้นะครับได้ใช้ความเร็วสูงสุดไม่เกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากการทดลองในครั้งนี้ได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดตลอดเส้นทาง รวมทั้งที่สถานีรถไฟลพบุรี 2 ที่มีความยาวทันสมัย ในพื้นที่กว้างขวาง ตรวจสอบบริเวณชานชาลาขึ้นลงของผู้โดยสาร ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชน ที่จะมาใช้บริการของการรถไฟแห่งประเทศไทย หากพบว่าจุดใดต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ก็จะมีการจอดรถไฟลงไปตรวจสอบให้ชัดเจน หลังจากได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะครับ วิศวกรที่ปรึกษาโครงการก่อสร้างทางคู่สายเหนือลพบุรีปากน้ำโพ ได้เปิดเผยว่ามีความเรียบร้อยกว่า 90% โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงปลายปีนี้ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนครับ จากที่ยังไม่สามารถเปิดให้ใช้ได้ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากต้องรอความเรียบร้อยในเรื่องของระบบสัญญาณ การควบคุมการเดินรถ นอกจากนี้ยังต้องรอในเรื่องของระบบต่างๆ ให้พร้อมก่อน เพราะเส้นทางนี้ถ้าเกิดความผิดพลาดก็จะดูแลลำบาก เพราะไกลจากตัวเมือง แต่ยอมรับว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สวยงาม เพราะเป็นทางยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และเชื่อว่าในอนาคตจะมีประชาชนที่มาขึ้นรถไฟสายนี้มากขึ้นครับ
มาตรวจสอบเขตโครงสร้างของทางรถไฟครับเพื่อเตรียมเปิดรองรับทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพสัญญาณที่1ครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการตรวจสอบโครงสร้าง เพราะว่าเราตรวจสอบสภาพทางไปแล้ว แล้วก็ทางผู้รับจ้างได้ดำเนินการแล้วเสร็จ แล้วก็ตามนโยบายของทางการรถไฟครับที่จะรายงานไปที่กระทรวงแล้ว แล้วก็เลยต้องมีการตรวจสอบโครงสร้างเพื่อให้มั่นใจว่าเราสามารถเปิดทางการเดินรถทางคู่ได้ ตามที่ในเร็วๆนี้ครับแต่ว่าโดยรวม 90% เนี่ยเราสามารถเปิดพร้อมเปิดเดินรถทางคู่ได้ครับนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังรอเรื่องระบบ signaling แต่ว่าช่วงแรกที่จะเปิดเนี่ยอาจจะเป็นเปิดแบบว่าไม่มีระบบอนัตสัญญาณไปก่อนนะฮะตอนนี้ก็คือขึ้นอยู่กับทางการรถไฟวางแผนในเรื่องของการ operate และการวางแผนการควบคุมการเดินรถนะครับถ้าเผื่อจะให้เป็น official เลยเนี่ยเป็นเต็มรูปแบบเลยเนี่ยผมว่าถ้ารอ signaling ด้วยเนี่ยเพราะเนื่องจากเป็นสถานีใหม่แล้วก็อยู่ค่อนข้างไกลกับตัวเมืองนะฮะก็คาดว่าอย่างเร็วก็น่าจะเป็นไปในมิถุนาหรือไม่ก็พฤศจิกาช่วงปลายปีนะฮะสมควรครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะฮะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เหมือน รถไฟลอยน้ำเหมือนที่เขื่อนป่าสักแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นทางยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะฮะก็ถือว่าเป็น unseen หนึ่งของการรถไฟละ ครับ